มอดไม้หมอนช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย บริษัท อีสต์เวสต์ซีดจำกัด ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชตราสอนแดง
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านพี่น้องเกษตรกรเพื่อนๆชาวสหกรณ์ที่รักทุกท่านนะครับพบกับผมสิริไพบูลย์นุสิริหาร
ครับ ผมภูนาถชูชมเป็นผู้ดำเนินรายการ
ในรายการ
มอดไม้หมอน
ครับท่านผู้ชมครับ SMS เข้ามาได้นะครับหมู่มวลสมาชิกเพื่อนสมาชิกสหกรณ์นะครับ SMS เข้ามาเลยนะครับข้อคิดเห็นที่เราพูดคุยกันตลอดระยะเวลา3วันที่ผ่านมานะครับก็คือ
ครับ ครับ ครับ
4221900 นะครับ
ครับ
ข้อคิดเห็นในเรื่องของที่เรากับคุณต้นผมกับคุณต้นพูดคุยกันในเรื่องของการไม่พัฒนาสหกรณ์
ครับ
นะเพราะอะไรฝ่ายจัดการหรือฝ่ายกรรมการ
อืม อืม
หรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆหรือว่าเป็นการปรับตัวของกระบวนการสหกรณ์หรือว่าเป็นเพราะภาครัฐ คุณว่าอะไร <laughs> หัวเราะอะไรคุณต้นมองอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะครับคุณต้นกับผมเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเขินๆกันนิดหน่อยผมก็เขินๆพอหันหน้าไปเจอกันแล้วก็เขินๆ
คุณทำผมทรงนี้ผมแซวได้ทั้งอาทิตย์
เขินๆฮะเขินๆจะ
เนี่ย คุณกลับไปบ้านนะ คุณไม่ต้องไปร้านเสริมสวย
ไปเปิดประตูหน้าบ้านปุ๊บเลย
ไม่คุณทรงนี้แหละนะเพราะถ้ามันลงพรุ่งนี้เช้าอ่ะ
ฮะ ฮะ
คุณเอาเจลป้ายนิดหนึ่งแล้วขับมอเตอร์ไซค์สัก120เชิดหน้านิดนิด <laughs> คุณก็จะได้ทรงแบบนี้
อย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs> ใช่
ท่านผู้ชมติชมมาได้นะครับ SMS มาได้นะครับผมจะได้ปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงแก้ไขครับ <laughs> นะครับนั่นยังเป็นความสนุกสนานนะครับของรายการที่ไม่อยากให้เครียดกันมากมายนะฮะก็คือเป็นการสิ่งที่เราพูดผมและคุณต้นพูดเนี่ยเป็นการพูดคุยกันเพื่อเหมือนท้วงติงหรือเหมือนแบบสะกิด
โอเค ครับ
ในหลายๆส่วนด้วยกันไม่ว่าเป็นภาคส่วนของสหกรณ์เอง
ครับ
นะฮะและภาคส่วนของคณะกรรมการและภาคส่วนของฝ่ายการจัดการ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือภาคส่วนของรัฐ แล้วอย่างนี้เนี่ย
จริงๆ ครับ
ท่านผู้ชมพี่ต้นครับ
ครับ
หลายคนก็ถามว่าเฮ้ยแล้วอย่างนี้สหกรณ์มันจะเจริญได้หรอ
อืม ได้ไหม
แล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ
นะได้
ทีนี้เราจะไปในทิศทางไหนอ่ะ
จริงๆสหกรณ์ไทยทำอะไรได้เยอะคุณศิลป์นะ
ก็ใช่ไงทำได้เยอะแต่หลายบางคนพูดมาเล่นๆกันไง
คือ ว่า
มันก็ไปได้มันมีตังค์
นะ
ขอให้มีตังค์ไปได้หมดละเนี่ยเขาพูดกันเล่นแถวบ้าน
เหรออ๋อต้องใช้ตังค์
อย่าไปคิดมาก
ไม่จริง
เนี่ยคุณอย่าคิดมากคุณอย่าคิดมากนะ แหมกลับมาก่อนกลับมาก่อนมาก่อนนะครับท่านผู้ชมพี่ต้นเขา
ไม่มีตังค์ก็ไปได้นะ
จะโกรธจะเครียดแล้วฮะนะ
ดูผมคุณนี่ไม่ต้องใช้ตังค์แล้วหน่อย
เพราะเขาเริ่มเครียดแล้วครับ นะครับ
นี่ผมขออนุญาตท่านผู้ชมนะยกพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันหน่อยนะ
ฮะ ครับ
มีพระราชดำรัสว่าควรที่จะมีการแพร่ขยายให้ใช้ระบบสหกรณ์ขึ้นทั่วประเทศ
ครับ
เนื่องจากวิธีการสหกรณ์นั้นเองเป็นรากฐานที่ดีของระบบประชาธิปไตยอย่างสำคัญนะ
ครับ
สอนให้คนรู้จักรับผิดชอบร่วมกันนะให้มีการเลือกตัวแทนเข้าไปบริหารสหกรณ์ตลอดจนให้รู้ถึงคุณค่าของประโยชน์อันจะได้ร่วมกันเป็นส่วนรวม
อือฮึ อือฮึ
นี่คือพระ
โอ้โห
ราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันเพราะนั้นเนี่ยมันชี้ให้เห็นแล้วว่าจริงๆแล้วระบบสหกรณ์เนี่ยนะเป็นระบบที่
ครับ
ดีมากคุณสิน
คือมีความมั่นคงและแข็งแรงตราบใดที่สมาชิกและคณะกรรมการและขบวนการที่เกี่ยวข้องในขบวนการสหกรณ์ร่วมกันแบบเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันลุยไหนลุยด้วยกันเอาไหนเอากันไม่ใช่ว่าพอถึงเวลาหนึ่งมาผิดมากูกระโดดหนีอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ถูกมาก็ต้องเขาคือพูดง่ายๆถึงเวลาคือไม่ใช่ที่เรื่องผิดแล้วก็โดดหนีที่ผมพูดคือผิดอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็เฮ้ยผิดนะทำไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยตลอดอย่างเงี้ย
ใช่ อืม อืม ทีนี้ เรามองภาพของสหกรณ์ปัจจุบันเนี่ยนะว่ามันไปติดอยู่ตรงไหนนะอาจจะติดอยู่ในเรื่องของตัวสหกรณ์เองนะอยู่ที่คณะกรรมการอยู่ที่ฝ่ายจัดการหรือว่าอยู่ที่สมาชิกนะนั่นคือกลุ่มหนึ่ง
ครับ หนึ่ง ข้อกฎหมายอีก หลายฝ่ายก็มามองด้วยข้อกฎหมายทำไม่ได้ระเบียบอะไรเงี้ยทั้งที่ระเบียบก็แก้ไขได้นะ
และอีกกลุ่มหนึ่ง ข้อกฎหมาย หน่วยงานของรัฐ
ฮะ
นะและที่สำคัญคือรัฐบาล มันก็ต้องมาบูรณาการร่วมกันเหมือนที่รัฐบาลเนี่ยหยิบยกเอาสหกรณ์ขึ้นมาเป็นวาระแห่งชาตินะ
วาระแต่ปากเปล่า
มันก็เพราะนั้นเนี่ย เราต้องร่วมกันใช่ไหม
ผมเห็นวาระมาหลายปีแล้วนะคุณต้น
คือจะวาระไม่เราพูดถึงประเด็นที่ว่านะต่อไปเนี่ยการพัฒนาสหกรณ์เนี่ยนะ
ฮะ เพราะมันจะ58 อยู่แล้วเนี่ย
เราจะต้องเริ่มนะกลับเข้าไปดูที่1ดูที่ตัวสหกรณ์เองนะ2มาดูข้อกฎหมาย3มาดูหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและ 4ดูที่ภาครัฐนโยบายของรัฐบาล
ครับ ฮะ คือณวันนี้คุณต้นครับสิ่งที่คุณต้นพูดมาถึงเนี่ย
นะ
วันนี้ท่านผู้ชมครับเราก็เห็นภาพที่ ภาพรัฐนี้ได้ขยับ
ครับ
คือภาพรัฐขยับอย่างไงก็คือณวันนี้เนี่ยก็คือให้ตัวแทนของ ขบวนการสหกรณ์เข้ามาเลือกตั้งกันในเรื่องของคณะกรรมการระดับ
ครับ
อำเภอระดับจังหวัด
อืม
ที่จะเข้ามาพูดคุยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาอะไรที่เกี่ยวข้องและแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับขบวนการสหกรณ์ ซึ่ง ข้อต่างๆที่ขบวนการสหกรณ์ได้ลงความเห็นกันไปแล้วเนี่ยมีมาสองสามสมัยรัฐบาลแล้วนะ
แต่ผมมองคือเรายังไม่คุยนโยบายแล้วกันนะเราไปคุยที่ตัวสหกรณ์ก่อนเนี่ย
ฮะ
ผมมองเห็นแล้วสหกรณ์หลายสหกรณ์จริงๆหน่วยงานภาครัฐนะโดยเฉพาะกรมส่งเสริมพยายามเข้าไปดูแลเข้าไปสนับสนุนเข้าไปส่งเสริมนะแต่ก็มีอีกหลายสหกรณ์นะที่ยังไม่ค่อยเจริญก้าวหน้านะ
เพราะอะไรล่ะ
เนี่ยคือมันต้องมาวิเคราะห์กันนะ ผมมองดูหลายประเด็นนะอาจจะส่วนหนึ่งนะเป็นที่ตัวของสมาชิกนะสมาชิกเนี่ยยังขาดความร่วมไม้ร่วมมือกับสหกรณ์นะ
องค์ประกอบของสหกรณ์เอาหนึ่งสมาชิก
ใช่ คณะจริงๆ
สอง
คนเนี่ยสำคัญที่สุดคนเนี่ยสามส่วนเลยนะก็คือ1ในส่วนของสมาชิก
สมาชิก
2คณะกรรมการบริหาร
คณะกรรมการ
3ฝ่ายจัดการ
ฝ่ายจัดการ
คือคน3คนเนี่ย3ฝ่าย3ส่วนเนี่ย
ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้
ใช่นะ
ถ้าเป็นบ้านผมอีสานนี่เขาเรียกหุงข้าวไม่สุกนะ
ถ้าสมาชิก
สามก้อนเส้านี่
ไม่มีความรู้เข้าใจระบบสหกรณ์อุดมการณ์หลักการสหกรณ์ไม่มีส่วนร่วมในเศรษฐกิจของสหกรณ์ผมก็ว่ามันเจริญยากนะ
ครับ ฮะ
คณะกรรมการบริหารนะยังขาดความรู้ความเข้าใจขาดอุดมการณ์ขาดการเสียสละคณะกรรมการบางคนต้องยอมรับนะมาเพื่อที่จะมาประชุมเพื่อเบิกเบี้ยเลี้ยงนะทำงานนู่นนิดหน่อยก็เบิกเบี้ยเลี้ยงนะมันมีหลายสหกรณ์นะที่เป็นแบบนี้ใช่ไหม
ครับ มีเยอะปัจจุบันที่มีอยู่
เนี่ยคือขาดการเสียสละจริงๆแล้วคณะกรรมการสหกรณ์เนี่ยส่วนหนึ่งคุณต้องเสียสละถูกไหมล่ะเพราะว่าคุณเป็นสมาชิกคุณเป็นเจ้าของแล้วคุณได้รับเกียรติเกียรตินั่นคือสูงสุดแล้วถูกไหมสมาชิกเลือกคุณเข้าไปบริหารสหกรณ์
คือที่สำคัญ คือเขา อ้าวแต่เขาก็บอกว่า เขาก็ต้องกินอยู่อะปากท้องเขาก็มีอะจะให้เขาเสียสละตลอดแต่ว่าคนอื่นไม่เสียสละให้เขาบ้างเลยล่ะ
ใช่ แล้วความหมายคำนั้นว่าคุณทำงานให้สหกรณ์เต็มที่หรือเปล่าล่ะ
เอาถ้าเขาพูดคำนี้มาล่ะ อืม อืม
ไม่ใช่ว่าคุณไปนั่งปั๊บเนี่ย
อืม
ดื่มกาแฟแก้ว
อืม
แล้ววันนั้นคุณเบิกเบี้ยเลี้ยง
อืม
คุณย้อนกลับมาคุณต้องดูตัวคุณเองว่าคุณเสียสละแค่ไหน
โอ้ คุณต้น ถ้าอย่างนั้นก็คือสามัญสำนึกไม่มีแล้วถ้าทำอย่างนั้นน่ะ
ก็ผมพูดถึงความเสียสละไงใช่ไหมคือระบบสหกรณ์คณะกรรมการต้องเสียสละ
เนอะ ผมยิ่งกว่าเสียสละอีกนะนี่สามัญสำนึกไม่มี
คุณย้อนว่ามันต้องกินต้องใช้แต่ถามว่าไอ้ตรงนี้นะคณะกรรมการคุณพูดเนี่ยคุณทำได้แค่ไหนล่ะ
อืม ถ้าอย่างนี้สมควร
คุณเสียสละให้สหกรณ์แค่ไหนใช่ไหม
ว่าไปเลยว่าไปอีก
คือตัวนะมาที่ฝ่ายจัดการเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคุณก็ต้องทำงานให้เต็มที่เพราะนี่คือ
อ่ะ ว่าไปอีกอืมอืม
อะไรอ่ะ บ้านของคุณนะ
อืม
ใช่ไหมคุณจะกินจะอะไรคุณก็อยู่ที่นี่นะเพราะนั้นคุณก็ต้องทำงานให้สหกรณ์ให้เต็มที่ใช่ไหม
เพราะว่าหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือ สมาชิกทุกคนเป็นผู้จ้าง
ครับใช่
เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่จ่ายเป็นเงินเดือนมาเนี่ย ก็คือเป็นเงินเดือนที่มาจากการสะสมและการรวมกลุ่มของคนยากจนรวมถึงบิดามารดาของเขาด้วย ซึ่งบางคนเนี่ยเป็นลูกของสมาชิก
ครับนะ
ที่มาทำงานในสหกรณ์
และตัวองค์กรมันก็ต้องไปปรับแล้วนะเมื่อถ้าคน3คนเนี่ยนะไปได้
ฮะ ฮะ
นะมีหลักการมีอุดมการณ์สามารถที่ทำงานได้เนี่ยก็ต้องไปดูในเรื่องของ การบริหารงานสหกรณ์ในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของวิธีการของสหกรณ์นะ
แล้วก็รวมไปถึงนโยบายของภาครัฐเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยอีก
เรายังไม่คุยถึงภาครัฐนี่ไล่คุยเป็น step ไป
เอาเป็น step ไป
เอาที่สหกรณ์ก่อนนะเอาที่ตัวองค์กรก่อนใช่ไหม
อ่า แล้วต่อไปการบริหารยังไงอ่ะ
ก็ถัดมาปั๊บอาการบริหารคุณก็ต้องดูดีนะคณะกรรมการต้องมีความรู้ความสามารถว่าสหกรณ์คุณเนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่ตรงไหนใช่ไหม
อืม อืม
ทำเศรษฐกิจอะไรนะในพื้นที่เนี่ยสมาชิกประกอบอาชีพอะไรใช่ไหม
ฮะ
ทำไร่ทำนาแต่คุณไปขายลอตเตอรี่อยู่เนี่ย
เอาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าคุณต้นพูดคุยกันต่อในเรื่องของการบริหารงานสหกรณ์ที่ดีหรือที่ไม่ดีที่ไม่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างไรต่อท่านผู้ชมพบกันช่วงหน้าครับ
นะ ครับ
มอดไม้หมอนช่วงที่ 2 สนับสนุนโดยคูโบต้าพลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทย
กลับสู่ช่วงที่ 2 ของรายการในรายการมอดไม้หมอนฮะซึ่งเมื่อสักครู่คุณต้นพูดถึงในกระบวนการการบริหารละระหว่างกรรมการกับเจ้าที่ละอ่ะเป็นมาอย่างไรบ้าง
ครับ อืม ครับ ก็แน่นอนฮะหน้าที่ของฝ่ายบริหารใช่ไหมก็ต้องดูต้องรู้จักตัวสหกรณ์ตัวเองดีอยู่แล้วนะว่าสหกรณ์ตัวเองเนี่ยทำธุรกิจอะไรยังไงใช่ไหม
ครับ อืมใช่ ครับ
ในเมื่อรู้จักรู้วิธีการอะไรต่างๆว่าสหกรณ์จะต้องทำอะไรแล้วต่อไปก็คือเรื่องของแผนการปฏิบัติงานแผนการดำเนินงานของสหกรณ์เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสหกรณ์บางที่นะฮะที่
อืม เดี๋ยวนี้ ไม่มีแผน
ไม่มีแผนนะสหกรณ์ไหนที่เขามีแผนการดำเนินงานประจำปีนะหรือว่าแผนกลยุทธ์หรือว่า action plan ที่พวกนี้
คุณต้นเดี๋ยวนี้ผมจะเห็นอย่างนี้นะ
นะ
หลายๆส่วนเข้าไปทำนะไม่ว่าจะของ
ครับ
ฝ่ายส่งเสริม
ฝ่ายส่งเสริมธกกรมตรวจธกส
กรมตรวจ ธกส.จะเข้าไปทำแผน3
อ่า
ปี 5 ปีให้กับสหกรณ์นะเดี๋ยวนี้นะ
ใช่ คือเนี่ย เมื่อก่อนสหกรณ์ไม่มีนะ
ตะเปตะปะ
อาจจะมีแผนประจำปีอาจจะมีนะแต่ว่าแผนที่ลองเจาะลึกนะในรายละเอียดเรียกว่า
มีแต่แผนท่องเที่ยวประจำปี ฮะ
action plan เนี่ยนะไม่ค่อยมีนะ
ครับ อืม
พอหลายหน่วยงานอย่างที่คุณศิลป์ว่าเข้าไปทำนะมีแผน
แต่ไม่ปฏิบัติอีก
แผนนิ่งเลยนะนิ่งเลย
นิ่งเลยไม่ปฏิบัติ
นะ มีแผนแต่ไม่ทำอีก
แผนดี ใช่
เนี่ยนี่คือปัญหาว่าตัวสหกรณ์คุณต้องปรับตัวคุณก่อน
อย่างนี้จะโทษใครคุณต้นเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง
นะก็โทษสหกรณ์เองคุณจะไปโทษใครอะ
เอ้ยสหกรณ์เขาไม่ได้ไปทำไม
เฮ้ยก็หน้าที่คุณต้องทำ
กรรมการกับเจ้าหน้าที่สิสองฝ่ายที่ไปทำแผนแล้วไม่ปฏิบัติ
ก็นั่นแหละก็ต้องโทษสหกรณ์
สหกรณ์ตั้งอยู่สหกรณ์ตั้งอยู่
ผมพูดความหมายของคำว่าสหกรณ์
อ๋อก็คือรวมใช่ไหม
นะคุณตั้งแต่ทำผมใหม่นี่นะผมใหม่
เอาครับผมเข้าใจผมเข้าใจท่านผู้ชมผมเข้าใจครับ
ทำผมใหม่แล้วพยายามเข้าใจด้วย
เข้าใจครับเพราะพยายามจะคือที่ผมไม่เข้าใจผมพยายามค้านคุณต้นนี่เพราะอะไรครับเพราะหนึ่งให้ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ย
นะ อ่า
เขามีความสงสัยไง
ครับ
เขาก็จะได้ ให้คุณต้นได้อธิบายมาให้มากกว่านี้
นะเมื่อมีแผนก็ต้องพยายามเดินไปตามแผนบริษัทต่างๆที่เขาไปกันได้เขาก็มีแผนนะ
ครับ ฮะ
ทีนี้นี่เรื่องตัวสหกรณ์แล้ว
ครับ
หน่วยส่งเสริมเจ้าที่ส่งเสริมกรมส่งเสริมนะก็ต้องเข้าไปเป็นพี่เลี้ยงดูแล
ฮะ
นะบางทีอาจหลายสหกรณ์เลยนะบอกโอ้
เข้าไปนะ
อาจจะเข้าไป
เข้าไป
ขัดมั่งเข้าไปไอ้นู่นไอ้นี่บ้าง
คือ เดี๋ยวนี้นะคุณต้นเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ขออนุญาตเรียนท่านผู้ชมว่าเมื่อก่อนนะย้อนกลับไปเมื่ออดีตเนี่ยเจ้าที่กรมส่งเสริมส่วนใหญ่จะเข้าไปเป็นแบบเจ้าขุนมูลนาย
ครับ อืม
ถ้าพูดตรงๆอะ
ครับ
อยากชี้นกเป็นนกอยากชี้ไม้เป็นไม้ต้องได้ต้องได้อะไรเงี้ย
อืม อืม
นั่นคือเจ้าที่กรมส่งเสริมเมื่อก่อน
แต่อาจจะ
แต่ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะแต่น้อย
ใช่
แต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้จะเป็นในลักษณะที่ไปดูแลห่างๆฮะแต่ว่า
อาจจะด้วยตัวบุคคลก็ได้นะแต่หลายคนก็ดีนะเข้าไปส่งเสริมเข้าไปแนะนำ
ก็ดีแต่ว่าการไปดูห่างๆมันก็ไม่ดีนะ
ครับ อืม
พอไปดูห่างเสร็จปุ๊บคณะกรรมการกับเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์ก็เป็นอื่นอีก
อืม ทีนี้กรมส่งเสริมเนี่ยปัจจุบันก็ถือว่าดีขึ้นมาเยอะนะพยายามที่จะทำโครงการนู้นโครงการนี้ผมยกตัวอย่างสักโครงการหนึ่งที่อยากจะสนับสนุนก็เรื่องของโครงการศูนย์กระจายสินค้านะ
ฮะ เป็นการเตรียมตัว
ซึ่งตอนนี้เนี่ย ทั้งประเทศเนี่ยมีครบทุกจังหวัดแล้วนะจังหวัดละ1สหกรณ์1สหกรณ์
ครับ
นะมีศูนย์กระจายสินค้าศูนย์ก็ทำหน้าที่ในการจัดหาสินค้านะจากทั้งผู้ผลิตจากสหกรณ์จากศูนย์ด้วยกัน
ฮะ ฮะ
แล้วไปกระจายให้กับสมาชิกในพื้นที่นะไปกระจายให้กับร้านค้าในพื้นที่ไปกระจายให้กับสหกรณ์ในพื้นที่
ฮะ ฮะ
คือได้สินค้าราคาถูกและคุณภาพนะไปกระจาย
นี่คือเป็นการทำแบบอย่างเพื่อให้ขบวนการสหกรณ์ต่างๆที่เป็นน้องในจังหวัดนั้นน่ะ
คือเป้าหมายของกรมเนี่ย ใช่
ได้ดูสหกรณ์นี้ว่าเนี่ยเป็นศูนย์กระจายสินค้าแล้วเขาทำให้สำเร็จการช่วยเหลือสมาชิกอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะการเชื่อมโยงกับจังหวัดอื่นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
มันได้ประโยชน์หลายอย่างนะหนึ่งเรื่องการเชื่อมโยงนะระหว่างสหกรณ์กับสหกรณ์สองสมาชิกนะมาได้ซื้อสินค้าราคาถูก
ครับ แต่ที่สำคัญ ราคาถูกไม่เท่าไหร่สินค้าคุณภาพที่ได้มาจากแหล่งผลิตดีกว่า
ครับ ก็สินค้า
เดี๋ยวนี้เอาถูกกันมากกลายเป็นว่าทุกคนบอกว่าถูกกว่ากันบาทหนึ่งก็บอกเอาทำไมที่ห้างยังถูกกว่าบาทหนึ่งอะไรเงี้ยเราสินค้าที่มีคุณภาพจาก
คือบอกอย่างนี้แล้วกันว่าจริงๆสินค้าสหกรณ์นะสินค้าคุณภาพ
อืม อืม
นะ ถึงราคาถูกก็สินค้าของสหกรณ์ยังถือว่าเป็นสินค้าที่คุณภาพนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสหกรณ์เองเนี่ยคงไม่ไปหาสินค้าที่มันโดยเฉพาะศูนย์กระจายสินค้าเนี่ยนะ
ฮะ ฮะ
พยายามที่จะหาสินค้าที่คุณภาพและราคายุติธรรม
ฮะ
เราใช้คำว่าราคายุติธรรมก็แล้วกัน
ใช่ราคายุติธรรมฮะแล้วสิ่งสำคัญคุณต้นไม่ใช่ว่าณวันนี้เราก็อยากจะบอกภาครัฐเหมือนกันว่าไม่ใช่ว่าพอสร้างศูนย์กระจายสินค้าเสร็จ
นะ ครับ ครับ
พอเป็นภาพออกมาเสร็จแล้วสักพักหนึ่งก็เงียบไป
อืม
ไม่มีกิจกรรมการดำเนินงานต่อระหว่างกระบวนการสหกรณ์
อืม
สิ่งที่กรมส่งเสริมควรที่จะเข้าไปทำณวันนี้ก็คือเมื่อตั้งเป็นศูนย์กระจายสินค้าแล้วทำอย่างไรไปผลักดันในจังหวัดนั้นให้มีการขับเคลื่อน
ครับ
ใช่ไหมฮะไม่ใช่ให้ณวันนี้ให้ระดับแต่จังหวัด เนี่ยเชื่อมโยงซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในพื้นที่เนี่ยก็คือ
คือ
เจ้าหน้าที่ส่งเสริมในระดับจังหวัดเองเนี่ยต้องไปขยับแล้วต้องไปขยับต้องไปลุมแล้ว
แต่ตอนนี้
ทำยังไงให้สหกรณ์ใน
ทุกจังหวัด รายงานนะ
ไม่รายงานแต่ว่าในคือหมายความว่าการขับเคลื่อนภายในละ
เข้าใจไหม คือแน่การขับเคลื่อนภายในเนี่ยนะทุกจังหวัดที่มีศูนย์กระจายสินค้าเนี่ยนะโดยเฉพาะฝ่ายพัฒนาธุรกิจเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ต้องรายงานไปที่กรม
ฮะ
นะเพราะนั้นถ้าฝ่ายพัฒนาธุรกิจไม่ไปเดินงานไปขยับภายในเนี่ยยอดมันจะไม่มีรายงานไปที่กรมนะเพราะนั้นทุกจังหวัดเนี่ยตอนนี้เนี่ยกำลังขับเคลื่อนเรื่องศูนย์กระจายสินค้ากันอยู่นะ
ฮะ ครับ อือฮึฮะ
ผมยกตัวอย่างอย่างประจวบเนี่ยฝ่ายพัฒนาธุรกิจ
อือฮึ
นะก็จะเวลามีการประชุมสหกรณ์นะก็จะต้องเชิญศูนย์กระจายสินค้าประจำจังหวัดประจวบไปนะ
ครับ ฮะ
ไปเปิดตัวไปเปิดสินค้านะ
อือฮึ
ซึ่งเป็นการทำการตลาดช่วยสหกรณ์ไปด้วย
ครับ
กับสหกรณ์กับสหกรณ์นะ
ฮะ
ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าระบบนี้มันไปทั้งประเทศเนี่ยแน่นอนนะเครือข่ายการกระจายสินค้า
มันก็จะเป็นเครือข่ายที่ใยแมงมุมที่สำคัญ
ใช่ แล้วผมมองย้อนกลับมาอย่างก็คือว่าสินค้าของสหกรณ์นะไม่ว่าเป็นกลุ่มอาชีพกลุ่มแม่บ้านนะที่สังกัดสหกรณ์
ฮะ
มันจะมีที่ขาย
ครับ
นะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะซื้อสินค้าจากบริษัทจากสหกรณ์ต่างๆแล้วไปขายสมาชิกอย่างเดียวใช่ไหมสินค้าจากกลุ่มอาชีพกลุ่มแม่บ้านเราก็ต้องรับกลับและกระจายย้อนกลับไปตามศูนย์กระจายสินค้าต่างๆนะ
ฮะ ครับ
มันก็จะเป็นเครือข่ายภาพว่างนะแล้วกรมส่งเสริมก็สนับสนุนในเรื่องของโลจิสติกส์คือสนับสนุนในเรื่องรถบรรทุก
อืม ฮะ
นะล่าสุดได้ไปตั้ง12สหกรณ์แล้วใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะ
อือฮึ ยังไม่พอเท่านั้นยังไม่พอ
มันยังมีเครือข่ายนะเครือข่ายที่กว้างขึ้นนะระบบการขนส่งที่ดีขึ้น
ฮะ ฮะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของศูนย์กระจายสินค้าการกระจายสินค้าเนี่ยสิ่งที่บริหารยากที่สุดคุณสินก็เครื่องของโลจิสติกนะเราสู้บริษัทไม่ได้นะเพราะบริษัทนี้มีระบบขนส่งมีเครือข่าย
อือฮึ นี่ไงก็คือรัฐบาลถึงจะสร้างระบบโลจิสติกส์ตั้ง2 ล้านล้านเนี่ยเพื่อให้ได้ ขนเครื่องขนผักขนอะไรเนี่ยให้มันได้กระจายเป็นใยแมงมุมเลยผมอยากรู้เหมือนกันมันจะใยแมงมุมตรงไหนจากแค่เหนือมาเชียงใหม่เอ้ยจากแค่เชียงใหม่มากรุงเทพ
อ๋อยัง ตอนนั้นยัง
เออ
ไอ้เรื่อง2ล้านล้านเนี่ยตอนนี้เอาพรบก่อน
อืม
นะเดี๋ยวพรบผ่านก่อนนะอย่าเพิ่งไปคุย2ล้านล้านนะ
อืม เพราะว่าไม่ที่ผมพูดเรื่องนี้เพราะอะไรคุณต้นที่ผมพูดมาเนี่ยไม่ใช่อยากจะกระแนะกระแหนก็กระแนะกระแหนนะเพียงแต่ว่า
อืม ครับ
เขาบอกว่าหนึ่งเป็นการลงทุนเพื่อกระจายหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือเขาบอกว่ากระจายสินค้าทางการเกษตร
ครับ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะเมื่อกระจายสินค้าทางการเกษตรเนี่ย
อืม
ระบบโลจิสติกที่ดีเนี่ย มันอยู่ที่ความรถไฟความเร็วสูงเหรอ
ไม่ใช
ผมไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะแต่เพียงแต่ว่าณวันนี้ทำไมไม่ทำแบบกรมส่งเสริมที่เขาทำอยู่ณวันนี้โลจิสติกที่ดีเนี่ยก็คือในเรื่องของการกระจายแบบใยแมงมุมเนี่ย
่ คุณ คือ <coughs> ไม่ เดี๋ยวผมคุยนิดหนึ่ง
อืม
ผมก็ไม่ได้เข้าข้างรัฐบาลนะ
ไม่เข้าข้างใครอะ
2ล้านล้านคนก็ไปคิดว่ารถไฟความเร็วสูงอย่างเดียวจริงๆมันไม่ใช่ใช่ไหมคือ2ล้านล้านเนี่ยแน่นอนนะรถไฟความเร็วสูงเป็นหนึ่งในโครงการของ2ล้านล้านนอกจากนั้นเนี่ยถนน8 เลนนะในระบบของท่าเรือ
อืม ครับ อืม อืม อืม
นะระบบของรถไฟธรรมดานะแล้วถนนปีซอยย่อยอะไรพวกนี้จะขยายหมดซึ่งพอพูดถึง2ล้านล้านคนจะนึกอยู่อย่างเดียวว่ารถไฟความเร็วสูงนะรถไฟความเร็วสูง
อืม อืม ใช่รถไฟ ใช่ อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ย2ล้านล้านเนี่ยก็คือดูแลระบบการขนส่งระบบโลจิสติกส์ระบบการเดินทางทั้งหมด
โอ้ถ้าอย่างนั้นนี่มาทำรถไฟรางคู่สุดยอด
นะ ก็มีอยู่ด้วยใน2ล้านล้าน
เอาให้สุดยอดเอาให้ทุกสายนะ
คือมันอยู่ในนั้นหมดแล้วเพียงแต่ว่าคนไม่ได้พูดถึงแค่นั้นเองใช่ไหมคน
ทุกสาย เออเอาให้ทุกสายแล้วก็เสร็จปุ๊บที่สำคัญอย่างนี้คุณต้น
นะ
สินค้าเนี่ยก็คือพูดง่ายๆพอส่งเนี่ยต้องให้เร็วๆไม่ใช่ว่าณวันนี้อย่างพูดง่ายๆเอา
ครับ
ระบบการรถไฟของประเทศไทยถ้าจะขนส่งถามว่าราคาถูกไม่ถูก
อืม
แต่สมมติว่าอยู่สุรินทร์อยู่ร้อยเอ็ดหรืออยู่อุบลจะส่งข้าวไปอยู่ที่ นครศรีธรรมราช
อืม
2-3 อาทิตย์หรือบางทีเป็นเดือนถึง
โอ้ขนาดนั้นเลย
ครับนั่นคือการส่งทางรถไฟนะ
เหรอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถามว่ามนุษย์ไหนจะไปส่งมอดขึ้นแล้ว
อืม
ฮะเนี่ยยกตัวอย่างการรถไฟปัจจุบัน
เหรอ
ที่ผมพูดได้เพราะว่าเคยมีสอบถาม จะส่งสินค้าไปภาคใต้โดยทางรถไฟ
อืม
ถูกมากแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าเป็นเดือน
นี่ เอาวันนี้ว่าคุณคุยเรื่องไฟช้าเวลาหมดพอดีเลย
นี่ไง
รถไฟช้าอยู่
นี่มันช้านี่แหละ
ว่าพอคุยเรื่องรถไฟจริงๆถ้าคุณคุยความเร็วสูงนี่ยังคุยได้นะพอดี
อ่ะโอเคฮะ ใช่
คุยรถไฟธรรมดาเวลาหมดนะพบกันใหม่พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยเรื่องอะไรต่อเนี่ย
อ่ะโอเคฮะ
AC ไหม
ก็ AEC ไงก็บอกการพัฒนาโลจิสติกแล้วไงก็เข้าไปสู่การเพื่ออะไรพัฒนาโลจิสติกมาเพื่ออะไรไง
A B C D
ก็เพื่อ การ
E F ไปเรื่อย
A ถึง Z เลยงั้นเพื่อการ A ถึง Z A B A E C เอาอย่างนี้ดีกว่า
วันนี้
<laughs> เนี่ยคุณอย่าหัวเราะผมสิ พอเราสนุกสนานกัน
เดี๋ยวผมถามนิดนึงพรุ่งนี้คุณจะทำทรงผมตรงนี้ไหม
ทำแล้วก็ใส่ชุดนี่เหมือนเดิมแหละคุณต้นครับ
โอเค อย่าเปลี่ยนนะ พรุ่งนี้ผมได้แซวต่อนะวันนี้เวลาหมดนะเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฮะ สวัสดีครับ